ตรงเนี้ยถ้าจะบอกว่าเข้าตลาดดีไม่ดีเนี่ยให้คำเดียวเลย คือคำว่าคุ้ม คุ้มนี่ดูยังไง อันที่หนึ่งก็คือเข้ามาแล้วระดมทุนได้ไซส์พอสมควร ทุนเนี่ยเป็นทุนระยะยาว
อืม
อย่างเคส After You คือได้เงินไป เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้าน เงินก้อนนี้เป็นเงินระยะยาว อันที่สองก็เรื่องของภาพลักษณ์ก็คือเราจะได้รับความเชื่อถือมีธนาคารเนี่ยเข้ามาให้วงเงินสินเชื่อ
ครับ
ดอกเบี้ยถูกลงหลักประกันน้อยลง
ครับผม ครับผม
มีคู่ค้าเข้ามาทำธุรกิจด้วย
ครับผม
แล้วก็มีพนักงานเข้ามา
ครับ
ข้อที่สามคือระบบงานที่ดี ระบบบัญชี ระบบควบคุมภายใน ระบบต่างๆ ที่ทำให้มีประสิทธิภาพ แต่นี่ต้องแลกมากับการลงแรงแล้วก็ลงทุน
ลงทุนลงแรง
ข้อสุดท้ายคือเรื่องของ wealth ความมั่งคั่งเจ้าของ แล้วก็เรื่องของสภาพคล่อง อันนี้เป็นข้อดีในการเข้าตลาด
อืม
แต่สิ่งที่ต้อง concern ก็คือเรื่องของอำนาจในการตัดสินใจ เดิมเนี่ยเราเคยอยากทำนู่นก็ได้อยากทำนี่ก็ได้ว่าเป็นบริษัทของเราไม่มีใครมา
อ่าทำอะไรก็ได้เพราะว่า ก็ของเราเราก็ถือหุ้นคนเดียวไม่มีใครเดือดร้อน
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องมีคนอื่นเข้ามา เพราะว่าเราใช้ other people money เงินคนอื่นในการบริหารธุรกิจ
ครับผม เจอกับผมได้ที่คอร์สเรียน From Scratch to Scale นะครับผมคอร์สเรียนธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นจนสำเร็จครับพร้อมโอกาสในการ pitching ไอเดียธุรกิจกับผมนะครับสามารถสมัครเรียนได้ที่ลิงก์หน้า bio ได้เลยครับพบกันครับผม
สามารถสั่งซื้อ box set พร้อม skill coach เพื่อเข้าเรียนในราคาพิเศษได้ที่ตะกร้าเลยครับ